ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับเอามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้ม อีกนะครับเนาะพ่อแต้มพามาเบิ่งตัวเลขแนวทางเลขบนครับ FC สูตรเลขบนเดินดี แบบ2ตัวมาตัว ครับ FC มาได้หน่วย10นะครับเนาะ สถิติมันเมื่อกี้ล่าสุดบ่ครับ06นี่งวดที่จะถึงนี่ครับ FC เดี๋ยวพ่อแต้มพาเฮ็ดเบิ่งจัก 2-3 งวดนี้นะครับเนาะ เอาไปเบิ่งมาเป็นแนวทางนำกัน สูตรเลขบนเดินดีนะครับ FC ครับ สูตรเลขบนเดินดี สัตว์บ่ครับ FC พ่อแต้มมีเริ่มจาก484นะครับเนาะ669ล่าง50 206 996ครับ FC มา613 106ล่าง15 158 037 037ล่าสุดนะครับเนาะ913 106ล่าง70 722 839ครับ FC เลขนี้นะครับเนาะหน้าได้ครับเด้อ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ตัวนี้เลขหน้า ครั้งที่สองครับ FC หน้าหนึ่งหน้าสอง เอาตัวนี้มาบวกกันเนาะครับ FC เนาะหลักแสน หลักพัน หลักร้อย เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วย หลักหน่วยสองเถื่อ เลขหน้าครั้งที่สอง หลักสิบ ครับ ครับ FC มากไปคือบ่แต้มนี่ก็ได้เนาะครับเนาะมันค่อยบ่นั่น ตัวนี้มันสิมีบวก หนึ่งคงที่ ตัวนี้มันสิมีบวก สองครับ FC เอาลองบวกไปพร้อมกันเนาะครับเนาะ แล้วก็เตรียมลืมให้เบิ่งเด้อครับเด้อ แล้วก็เตรียมเริ่มจากงวดนี้เนาะครับเนาะ484นี่ครับเลขหน้าข้าง206 996 206 996 158 037 158 037นะครับเนาะ ล่าสุดก็722 839 722 839นะครับ FC เอาบวกกันพร้อมกันเลยครับ4บวกนะครับเนาะ4บวก6บวก อันนี้6บวก6เป็น12พอเตรียมมีนับเอาแต่2นะครับเด้อ2บวก9บวก บวก1คงที่นะครับ1บวก ครับได้26ครับ FC สัตว์นะครับเนาะ26 26เข้าก็เที่ยว6บ่ครับ FC ครับ6ตัวนี้มาบวก2ครับ6บวก2เป็น8นี่ครับ2ตัวมาตัว นะครับเนาะ เลขบน บวก1คงที่อย่าลืมนะครับ6นะครับเนาะหลักแสนคือ6 6บวก3บวก1บวก8บวก8เป็น16พอเตรียมนับเอาแต่6นะครับเนาะ6บวก3บวก บวก1คงที่นะครับ1บวก ครับได้20พอดีครับ FC ครับ20 20เท่ากับแต่0นะครับเนาะ20แต่0ครับ0บวก2ก็ได้2นะครับ ตัวนี้เราก็อย่าลืม FC เข้าใจเนาะครับเนาะมีอาจารย์นักคิดนักคำนวณคือกัน บัดนี้ล่าสุดครับ FC หลักแสนคือ9 9บวก3บวก1บวก2บวก2เป็น4นะครับเนาะ4บวก3บวก บวก1คงที่ครับ FC 1บวก ครับ ได้21ครับ FC 21 21เท่ากับจะ1นะครับเนาะ1ครับ1บวก2 1บวก2ก็เป็น3แม่นบ่ครับ FC ครับได้1กับ3ครับ บนนะครับเนาะบน ครับแบบ2ตัวมาตัวครับ FC ครับ6กับ8 6กับ8 6ก็มาเข่านะครับเนาะ เข่าหลักหน่วยบน ครับ ล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะครับเนาะ0กับ2 0ก็มาเข่าหลัก10นี่ครับ หลัก10บน อันนี้คือเลขบ่ได้ปักหลักนะครับ FC ครับ แต่ว่าก็ เดินดี นะครับเนาะงวดนี้มันได้0กับ1เข้ามาแล้ว10กว่างวดนะครับ FC เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะเอาไปเบิ่งว่าเป็นแนวทางนำกันเด้อครับเด้อ FC ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัย นะครับเนาะ ท่านอาจารย์นักคิดนักคำนวณคือกันเฮาก็เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ครับผิดพลาดเฮาก็บ่ว่ากันตัวเลขมีเข้ามีหลุด เนาะ FC เนาะ ครับคำนวณย้อนหลังถือเบิดทุกงวด ไปนาบ่รู้จักคนเนาะครับ FC เนาะ มันก็มีอีกสูตรหนึ่งอยู่ครับ FC พ่อแต้มก็จะให้เบิ่ง จักได้ เอาแต่ว่าสูตรนี้ก็สิบวกหลายแด ก็กันอยู่ นี่ครับ FC นี่ พ่อแต้มก็จะให้เบิ่ง เทียบใส่กัน เห็นบ่ครับ โอ้ตัวลงมาพี่เนาะ FC เนาะ มานี่นี่3งวด งวดนี้มันก็ได้0 0กับ3รู้สึกว่านี่ส้นกันอยู่3บ่ FC เบิ่งไว้เนาะครับเนาะเดี๋ยวพ่อแต้มสิลงให้อยู่ดอกศูนย์นี้ก็ได้ เอาไปเบิ่งใส่กันเอาไป งวดมันบ่ส้นมันก็เข้าได้ครับ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันนะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง คำนวณย้อนหลังถือเบิดทุกงวดเดินหน้าบ่รู้จักคนเนาะครับ FC เนาะ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ พ่อแต้มก็เห็นว่ามันเดินดีเนาะครับเนาะก็มาฝากพี่ตอนน้อง เอาไปเบิ่งว่าเป็นแนวทางนำกัน นะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อคันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะมีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน วันที่ 16 พฤศจิกายน 65 ให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่ 1เนาะครับเนาะ ครับเอา สุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับผม